ครับผมก็มาที่สยามพารากอนวันนี้เขามีงานสยามพารากอน Ultrasonic Water Festival นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็เรียกว่าสุดยอดเลยครับ งานนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าเขามีเรียกว่างาน art ของ
อืม
ฟิลิปโคแบร์อยู่ในงานด้วยครับผมก็อยากให้มากันเยอะๆครับ
เห็นชิ้นงานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงคะชอบไหมคะตัว lobster
โอ้โหน่ารักมากเพราะว่า
อืม
nickname ของฟิลิปโคแบร์เขาคือ lobster อยู่แล้วเขาก็ในงานเขาจะเป็น
อ่า
lobster ใส่ชุดเป็นปลาหมึก lobster ใส่อะไรเงี้ยครับ
อืม
เยอะแยะน่ารักมาก
สามารถไปถ่าย
ที่ผมใส่อยู่นี่ก็เป็น lobster เล่นสเก็ตบอร์ด
อ่า
ครับ
ยังมีโซนต่างๆให้ถ่ายรูปด้วยใช่ไหมคะ
แล้วเขาจะมีโซนต่างๆให้ถ่ายรูปเยอะมากครับ ทั้งมีทั้งเวทีด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งเอ่องาน art แล้วก็มีโซนต่างๆให้ถ่ายรูปเนี่ยเยอะแยะมากเลยครับ บอกว่ามาที่เดียวเนี่ยบอกได้เลยว่าจบแน่นอนครับ ได้ถ่ายรูปด้วย แล้วก็ได้มางานสงกรานต์ที่แบบแปลกใหม่มากๆ
ซึ่งระหว่างนี้ก็มีเวทีที่ entertain เหล่าดาราก็ยกทัพมาแล้วก็
ใช่ครับในในในงานนี้เขาก็มีเหล่าดาราที่จะยกทัพมาโชว์ด้วยนะครับก็มีเอ่อคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
หลายคอนเสิร์ตเลยครับ ที่ยกดารามาเยอะมากครับ ก็ฝากมามากันเยอะ
อ่ะเชิญชวนหน่อยค่ะสุดท้ายนี้ค่ะ
ๆครับก็ฝากด้วยครับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ งานสงกรานต์นะครับที่ที่ที่พาร์คพารากอนนะครับ ก็อยากให้มากันเยอะๆครับ เพราะว่าใครที่เป็นแฟนคลับงาน pop art ของฟิลิปโคแบร์นะครับ ก็ต้องมาเลยครับงานนี้
โอเคค่ะ
อ่าค่ะ ล่าสุดอันนี้อาจจะถามเกี่ยวกับเรื่องของตุ๊กตุ่มตุ๊กตาที่หนูสะสมมาลาบูบู
ก็ตา อ๋อครับก็ก็มีเอ่อเป็นแบบ ได้ออกแบบกับเอ่อได้ได้ได้ทำ collab กับกับกับทางคาซิงครับหรือคนที่ออกแบบลาบูบูครับ
ราคาขึ้นเลยตอน
ก็เป็นมาริโอลาบูบูครับมีขายอยู่ เป็นมาริโอลาบูบูที่ขายอยู่ในงานนะครับ
<laughs>
ก็เป็นงานเอ่อเนี่ยครับเป็นงานของ
ที่นู่น
งานที่ไทยนี่แหละครับ
อ่าใช่ใช่ที่เห็นเห็นโอ้ได้ไปขออะไรมีลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยกับด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คืองาน Thailand Toy Expo นะครับ ก็มีมีมาริโอลาบูบูที่แจกในงานไม่ได้ขายครับเขาก็แจกเฉยๆครับ
เป็นยังไง
รู้สึกยังไงเออแบบ
โอ้ดีใจมากครับ เพราะโอเองก็เป็นคนที่ชอบงาน pop art งานแบบของเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็เออชื่นชอบลาบูบูมาตั้งตั้งแต่แรก ๆที่ถ่ายรายการโอละลาเลยครับ แล้วก็รู้จักก็เลยเอ่อมีโอกาสได้รู้จักเขาแล้วก็ได้มา collab เป็นงาน collaboration ด้วยกัน
เห็นไหมช่วงนี้กระแสฮิตมากจนกลายเป็นแบบว่าราคาขึ้นสูงฮิตเลย
ฮิตฮิตมากครับฮิตมากๆ ขนาดตัวโอเองเนี่ยมาริโอลาบูบูเพิ่งมานี่ก็ฮิตตอนนี้
เออ
ครับ แล้วก็จริงๆฮิตทุกตัวตอนนี้ครับ ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเพื่อนแจ็คแฟนฉันเริ่มเริ่มเก็งราคาละ
อ่ะคนนี้น่ากลัวครับ อันนี้ อันนี้ก็ต้องระวังฮะ
เออค่ะแต่เขาสะสมกันไหมคะหรือยังไง
คือทุกคนสะสมได้ครับ แต่ถ้าแจ็คแฟนฉันเล่นแล้วจะต้องระวังแล้วราคาราคาจะเริ่ม
เออ คือเราระวังเขาไว้คนเดียวใช่ไหมผู้ค้าคนนี้
ดีด โชคดีที่ผมเล่นก่อนไม่ใช่ว่าเขาเล่นก่อนผมอะ
เออ
ราคายังไม่ดีด
แล้วโอ้คิดจะเป็นคู่แข่งกับแจ็คแฟนฉันไหมครับเพราะว่าเราเรามาก่อนการเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นเพื่อนกันเราไม่ทับลายกันนะแต่ว่าเราเราก็
อ๋อ เลิศจ้ะ
คือเราสายสายชอบของเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแจ็คเขาก็ชอบอะไรเงี้ยครับ
มีคนมีคนแบบให้โอ้โฆษณาถึงแบบพี่โอ้ปล่อยของให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเพราะเขาก็อยากได้จริงๆเพราะช่วงนี้มันมันแบบหายากด้วยราคาแพงขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับแต่ว่าเออส่วนใหญ่ที่โอ๊ตแบบโอ๊ตซื้อเก็บอะไรเงี้ยโอ๊ตก็จะไม่ได้แบบเอามาขายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็สะสมอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังมีรุ่นที่ขาดหรือว่ายังไม่ครบหรือว่าตามหาอยู่ไหมคะพี่โอ
หาอยู่ตลอดไม่เคยครบสักที
อ๋อคือระหว่างนี้คือตามหา
จ้ะ ขาดอยู่ตลอด
และตอน <laughs> ก็คือเรามีความต้องการตลอดอยากสะสมไว้ตลอด
ใช่
ตอนนี้ราคามันขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่โอค่ะ ตามหายากขึ้นเราเราต้องเราต้องค้นคว้าหรือว่าหาจากแหล่งพิเศษไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วของพวกนี้บางทีตอนเริ่มขายครับบางทีเขาก็แค่แจกฟรีครับแต่ว่าราคามันอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าความหายากอะไรเงี้ย
แล้วเราได้เรามีหรือยังครับเซ็ตของน้องเอบิเกลกับลิต้าคือเรียบร้อยแล้วหรือว่ามีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมีแล้วครับมีแล้วครับ
อ่าอันนี้โชคดีไป
อวดไหมอวดหรือยังอวดแล้วนี่
ก็ปล่อยนะครับรับไหมฮะ
เอาล่ะแจ็คแฟนฉันรู้ตรงนี้แล้วบุกบ้านมาริโอแน่นอน
ครับผมเห็นโทรมาครับผมไม่รับ
ว่าแต่มันมีของปลอมด้วยใช่ไหม ช่วงนี้มันมีของปลอมแบบมาเลียนแบบแล้วอะไรเงี้ยมันต้องมันมีต้องสังเกตยังไง
ก็มีนะครับก็ต้องระวังครับ ต้องระวังครับบางทีของพวกนี้เป็นของลิขสิทธิ์ที่เขาคิดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นศิลปินก็อยากให้ซื้อของแท้ครับเพราะว่าที่เราซื้อก็ช่วยสนับสนุนศิลปินเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูดีๆครับบางทีเขาจะมีเขียนข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับว่าของแท้ของปลอมต้องดูที่เท้าดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่โอไม่เคยโดนของปลอมใช่ไหมคะ
ก็โดนอยู่นะครับมีบ้างก็มีบ้างครับ
เพราะในฐานะที่เราเป็นนักสะสมพอลิซ่าโพสอย่างเงี้ยมันสะเทือนวงการอาร์ตทอยขนาดไหนอ่ะ
ผมว่าก็เป็นอะไรที่ดีครับที่แบบว่ามีแบบศิลปินระดับโลกเขาชื่นชอบอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มันมันเป็นอะไรที่ มันก็ตัวเขาเองก็ดังด้วยด้วยด้วยตัวของลาบูบูเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมีน้องเขามาถือก็ยิ่งเพราะว่าก็ยิ่งทำให้คนรู้จักมากเพิ่มมากขึ้น
เราไม่กลัวกระเป๋าตัวเองจะแห้งใช่ไหมครับเพราะมันราคาสูงสูง
เออก็ ถ้าชอบก็ต้องโดน
อ่า
เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวแล้ว
ใช่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจอะไร
ตอนนี้แบบติดเป็นตามหาทุกช่องทางแล้วลาบูบูแบบว่ามันทำให้ราคามันแรงขึ้นไหมเนี่ยอะไรการแบบอยากได้มันเพิ่มขึ้นไหมอ่ะ
ครับ อยากได้เพิ่มไหมเหรอครับ
หมายถึงว่าเราเออตัวเราอยากได้เพิ่มอยู่ไหมเพราะตอนนี้มันคือเป็นแบบอันดับหนึ่งของการค้นหาแทบทุกช่องทางแล้วอะ
ผมอยากได้อยู่ตลอดเลยครับผมบอกไม่รู้จะบอกไงคือผมชอบอยู่แล้วแล้วก็สะสมอยู่แล้วอะไร
มีอันไหนไหม
ราคาแรงก็ไม่ถอย
บางอันก็ถอยแล้วแต่
ค่ะขอถามวันเกิดจันจิเป็นไงบ้างคะแบบยกเค้กไปเซอร์ไพรส์อะไรไหม
เออต่างคนต่างทำงานครับก็เลยไม่ได้ยกอะไรไปแต่ก็มีซื้อของขวัญให้เขาบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับที่แบบซื้อของขวัญให้
บอกได้บอก
เออ
บอกได้มันก็เป็นแค่แบบของที่ของใช้ครับเป็นกล้องเป็นอะไร
ปีนี้อวยพรกันไงบ้างคะขอให้รวยขอให้ปัง
ขอให้ปังขอให้มีงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีเค้กก็คือได้ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ป่ะหรือว่าไม่
หรือว่านางก็
ไปย้อนหลังไงมีปะ
ย้อนหลังครับมีย้อนหลังแต่ว่าเอ่อตอนวันเกิดต่างคนต่างยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้เป็นห่วงอะไรกันแบบไหมคะโตขึ้นแล้วสุขภาพการงานเป็นห่วง
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าเขาก็งานเยอะเหมือนกันเลยแล้วก็มีแบบถ่าย ถ่ายพวกออนไลน์เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ทำเองตัดเองอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นกำลังใจให้เขา
จะได้เห็นเต้น TikTok กันหมดไหมคะ
เต้นอยู่ตลอด
ไหวไหมล่ะ step เราอะ
เดี๋ยวเราจะซ้อมเราจะซ้อมดี
ตอนนี้
เพราะว่ามีมีตัวเต้นตัวแม่คอยสอนใช่ไหม แล้วเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าช่วงนี้น้อง ขึ้นหรือพี่อภัยอย่างเงี้ยกับเรื่องราวที่ผ่านมา
ก็โอเคครับก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีจ้ะ
เราได้ปลอบใจหรือว่าแนะนำน้องให้แบบออกมา
เรา
ก็ปลอบใจก็เป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยบอกบางบางอย่างมันก็มีได้ดราม่าอะไรเงี้ย
จาก
ซึ่งเขาที่ผ่านมาเขาดาวให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยไหมคะ
ก็มีเขาก็รู้สึกหน่อยนะครับรู้สึกแย่
คำที่เราปลอบใจเขาแล้วเขารู้สึกดีขึ้นมีคำว่าอะไรคะพี่โอ
ก็เป็นกำลังใจให้แหละครับก็แบบส่งกำลังใจให้เพราะว่าเออมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเลย
ตอนนี้ก็ยิ้มได้แล้วใช่ไหมครับ
ยิ้มได้แล้วจ้ะ
สงกรานต์มีแผนไปไหนกันไหมครับ
ไปพักผ่อนไหมคะ
พวกเรา
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ออกทริปออกอะไร
ขับรถไง
อาจจะออกมาเล่นน้ำครับไม่แน่
ที่ไหนคะไปป่ะ
ที่ไหนกัน จะได้ไป
ที่งานพาร์คพารากอน
โอ้โห งานจริงด้วย
อยู่กับอยู่กับพี่อะไรนะ
ฟิลิปโคแบร์ฟิลิปโคแบร์เอออยู่กับล็อบสเตอร์ไป
ก็เที่ยวในกรุงเทพสาดเอาในกรุงเทพ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าก็มีหลายที่ให้เที่ยวเหมือนกันในกรุงเทพ
แต่ปีนี้อภิมหาสงกรานต์เลยนะ
ทำไมฮะ
มันยิ่งใหญ่ไง
เพราะว่าเราแบบไม่ได้จัดมาหลายปีด้วย
ไอ้คิดว่ามันร้อนไหม
ร้อนวันนี้ยังร้อนเลยฮะ
ร้อนมาก
อ่าแต่ตัดมาริโอได้เนาะ
สาดได้จ้ะ
ไม่แบบไม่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 ต้องกลัวแบบไม่หลอก
ปะแป้งได้ปะ
สาดได้
ปะแป้งได้ไหมไม่ได้
ปาดได้ปาดได้แต่เราต้องปาดกันเบาๆไงเราจะได้ไม่ทะเลาะกันไง
ค่ะอ่ะอวยพรแบบรวมๆเลยนะคะแบบว่าอวยพรสำหรับปีใหม่ไทยนะคะ
ไว้พอทุกคนละกันสำหรับปีใหม่ไทยกันนะ
ครับสำหรับวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนี้นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงสงกรานต์นี้ครับ
เย้
ครับ